สวัสดีครับ KSL RidingSkill ครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้ว Suzuki GSX S 750 นะครับ ก็เป็นพิกัดของรถที่เรา ไม่ค่อยจะได้เห็นแล้วนะ ในยุคนี้สมัยนี้ถ้าย้อนไปในยุคสัก 90 วัยรุ่นยุค 90 จะรู้จักกันดีนะครับ 750 นี่คือตัวพีคของคำว่า Superbike ณตอนนั้นซึ่งเป็นรุ่นหลักในการแข่งขัน World Superbike เลยทีเดียว จนกระทั่งยุคหนึ่งเนี่ย 750 มันซาไปนะครับ ก็จะพัฒนาเป็น 600 เป็น 1000 ซีซีขึ้นมาปุ๊บ แล้วอยู่ดีๆ Suzuki ก็เปิดตัว GSX-S750 เนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจำได้ว่าตอนนั้นมีมาปรากฏโฉมในงานโชว์รถของบ้านแล้วเนี่ย ซึ่งโดยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่ามันเป็นรถที่ โอ้โห ทำไมมันมีเสน่ห์จังเลย ทำไมมันน่าขี่จังเลย มิติของตัวรถก่อนเลย อันดับแรกนะครับ ก็เป็นรถที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่โต เพราะว่าเป็นแบบ inline four นะครับ 4 สูบเรียง แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ในส่วนของเฟรมที่ยึดเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะต้องกว้างตามไปด้วยแน่นอน คือจากสายตามองเนี่ยอันดับแรกเลยคือถังน้ำมันเขาใหญ่มากนะครับ จุมากถึง 16 ลิตรนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ถังที่แบบ คือตอบคำว่าบิ๊กไบค์ได้แบบเต็มๆนะครับ มันใหญ่ตั้งแต่เครื่องยนต์นะครับ ไล่ขึ้นมาถึงถังน้ำมันนะครับ อันนี้เวลาที่เราก้าวขาคล่อมไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยโอ้โหขาถ่างแน่นอน ความกว้างของมันเนี่ยทำให้หัวเข่า กับเท้าเกือบจะอยู่ในระดับความกว้างเดียวกันนะครับ เป็นความกว้างที่รู้สึกได้เลย คือขึ้นไปขี่แล้วยังไม่ต้องออกรถอะเอาแค่ว่านั่งคล่อมเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเข่ากลางนะ พอเราได้เอื้อมมือไปจับที่ handlebar อันเนี้ยจะรู้สึกแปลกนิดหนึ่งตรงที่ว่าเข่ากว้าง เท้าวางกว้างนะครับ แต่ว่าตำแหน่ง handlebar เนี่ยแคบ นะแคบกว่าอย่างชัดเจนเลย คือแฮนด์สั้นพูดง่ายๆ แล้วก็ปลายแฮนด์เนี่ยของเขาเนี่ยจะกระดกขึ้น มือเบรกเขาจะเป็นแบบปรับได้นะครับ ใช้แบบเหรียญหมุนนะครับ แล้วก็ มือคลัตช์จะเป็นแบบ เคเบิลก็จะเป็นกลไกการปรับคลัตช์แบบธรรมดาธรรมดานี่เองนะครับ พอไปขี่เราจะรู้สึกมิติรถของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของการขับขี่ในเมืองเนี่ยความคล่องตัวเนี่ยให้มาประมาณหนึ่งเลยคือไม่ขี้เหร่เรื่องของการ ผ่านช่องระหว่างรถยนต์หรือว่าเรื่องของการเลี้ยวซิกแซกเนี่ยคือให้เราขี่ปรับ ความคุ้นเคยกับเรื่องของวงเลี้ยว handlebar สักแป๊บหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นรถที่คล่องจากช่วงของแฮนด์ที่ สั้นนะครับมันทำให้รู้สึกว่าหน้ารถแคบแต่กระจกเนี่ยเขาจะมีความกว้างยื่นออกไปจากปลายแฮนด์อีกนะกระจกกว้างกว่า handlebar เอาง่ายๆข้อเสียก็มีบ้างตรงที่ว่า มันก็อาจจะทำให้รู้สึกแบบ นี่มันจะเกะกะนะเรื่องกระจกเนี่ยแต่ข้อดีของมันมีมากกว่าและผมคิดว่าสำคัญด้วยคือมันทำให้ มุมมองทัศนวิสัยของตัวกระจกมองหลังเนี่ย มันเคลียร์มากมันมองได้ลึกมันมองได้เห็นแบบไม่มีแขนคือแขนเราจะบังกระจกน้อยมากนะครับดีไซน์รูปทรงของกระจกมองหลังก็ถือว่าผมชอบนะคือด้านในติดแขนเนี่ยมันจะเป็นแนวแหลมเล็กแต่ว่าด้านนอกเนี่ยมันจะกว้าง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นมุมมองที่เราต้องการให้มันสะท้อนมุมด้านหลังกลับมานะครับอันนี้ถือว่า work มาก ความคมชัดเนี่ยมันก็ มีเขย่าเขย่านะมี shake ไปตามรอบเครื่องยนต์คือไม่ถึงกับเป๊ะคมเป๊ะแต่ว่าได้เปรียบในเรื่องของมุมมองซึ่งมันตอบโจทย์ทัศนวิสัยที่ปลอดภัยมากๆมองได้ลึกมองได้ไกลครับ ระบบกันสะเทือนนะครับก็เป็นเรื่องที่ให้มาประมาณหนึ่งคือไม่ได้จัดเต็มเหมือนตัวท็อปนะครับยังขาดอยู่บางฟังก์ชันนะครับเอาโช้คหน้าว่ากันก่อนนะครับเป็นเรื่องของ upside down แหละเป็นโช้คหัวกลับมานะครับก็สามารถที่จะปรับความแข็งของ preload สปริงได้จากหัวโช้คด้านบนนะครับใช้ประแจปรับเอานะครับโช้คหลังก็จะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับซึ่งก็มีกระเดื่องทำงานทดแรงอยู่ด้านล่างนะครับแต่ว่า ฟังก์ชันการปรับเนี่ยก็จะมีเป็นเรื่องของการปรับความแข็งของสปริงนะครับที่ จัดเป็นล็อกล็อกล็อกเอาไว้ให้หมุนนะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปรับในเรื่องของ rebound ได้เช่นเดียวกันแล้วการรองรับขับขี่เป็นอย่างไรอารมณ์ของเขาออกมาสไตล์แน่นนิ่งถ้าจะเฉลี่ยน้ำหนักแล้วเนี่ย โช้คหลังนะครับจะเผื่อสำหรับการรองรับน้ำหนักมากกว่าเป็นไปได้คืออาจจะเผื่อน้ำหนักสำหรับผู้โดยสารด้วยแต่สำหรับผมน้ำหนักตัวเปล่า67กิโลกรัมเนี่ย ถือว่าโช้คหลังเนี่ยแข็งเกินไปสำหรับการขี่คนเดียวนะครับอาจจะต้องมีถ้าใช้งานจริงก็คงจะต้องปรับให้มัน soft ลงกว่านี้หน่อยนะครับ ส่วนเรื่องของ โช้คหน้านะครับการรองรับน้ำหนักเนี่ยไม่สะท้านนะครับถือว่าจัดมาในระดับที่พอดีพอดีสำหรับการปรับตั้งการรองรับมานะเรื่องความหนืดของโช้คที่รู้สึกว่าเขาให้มาแบบปรับไม่ได้นะแต่ว่าปรับตั้งโรงงานมาเนี่ยค่อนข้างจะหนืดค่อนข้างจะหนึบเยอะเวลาที่วิ่งผ่านคลื่นโช้คหลังเนี่ยครับมันจะค่อนข้างจะเด้งๆหน่อยนึงนะครับมันบอกถึงอาการคืนตัวช้าส่วนโช้คหน้าเนี่ยชอบนะชอบ feeling ของเขาปกติเนี่ยเราใช้เบรกหน้าใช่ไหมโช้คจะยุบลงใช่ไหมเวลาเรา เราปล่อยเบรกแล้วเนี่ยหน้ารถมันก็จะ ยืดยกสูงขึ้นใช่ไหมแต่ว่าในตัว S 750เนี่ย เวลาที่เราเบรกลงไปหน้ามันยุบลงนะ แต่พอเราปล่อยเบรกเนี่ยคือมันจะไม่เด้งสวนกลับขึ้นมาเลย มันจะเหมือนกับพอยุบลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะรักษาระดับตรงนั้นอะเอาไว้ มันคืนตัวแบบ ช้าๆ เราจะรู้สึกว่ารถมันไม่ยุบไปยืดมายุบไปยืดมานะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเสถียรในส่วนของการยึดเกาะ เบาะนั่งสำหรับผู้ขับขี่มันออกทรงเหมือนเป็นพีระมิดโดนตัดหัว คือมันไม่ได้ เรียบ เราจะรู้สึกว่ามันมีพื้นที่ราบประมาณสักแค่สักฝ่ามือเองนะ ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็น slope ลงมา มันจะเป็น taper รับช่วงขาเราลงมานะครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่เบาะที่เวลาเรานั่งไปเราจะรู้สึกโอ้โหมันรองรับน้ำหนักทั้งตัวนะ มันจะมีเหลี่ยมในการนั่งอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสไตล์ที่ได้รับมาจากการพัฒนารถในแนว racing ซึ่งมันเอาไว้สำหรับการขยับย้ายตัวได้ง่ายนะครับ ในขณะที่เขาให้ฟองน้ำมา รู้สึกเลยว่ามันมีความนุ่มนวลนะครับ จะบอกว่ามันสบายสำหรับสาย touring ไหมก็ยังนะ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ขับขี่ต้องการความคล่องตัวซะมากกว่าครับ ผมได้ยินคนพูดถึงรถซูนะว่าเป็นรถที่ดิบที่โหดที่แบบโหต้องระห่ำต้องอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมมาลองขี่จริงๆแล้วอ่ะสัมผัสแรกที่เจอเลยนะ คือเราเริ่มจากการขี่ช้าๆก่อน ซึ่งในย่านความเร็วต่ำคือตั้งแต่รอบเริ่มต้นจนถึงกลางเลยเนี่ย เขามาแบบผู้ดีนะทำไปเล่นแบบนุ่มนวลอ่ะเป็น4สูบเรียงที่ส่งถ่ายกำลังนุ่มนวลนะครับ การเปิดและปิดคันเร่งเนี่ยมันจะรู้สึกถึงการตัดและต่อกำลัง ซึ่งไม่ได้กระชากรุนแรง คือไม่ได้แบบยกคันเร่งหัวทิ่มเปิดคันเร่งหน้าหงายอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับก็มานุ่มมากนุ่มแล้วค่อยๆไต่รอบไปแบบเนียนๆเลยนะ ถ้าไม่เกิน 5,000 รอบเนี่ยกลายเป็นเครื่องยนต์ที่ control ในช่วงต้นได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้ผมได้มาก คือในข้อมูลในสเปคทั้งหลาย เขาก็จะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์แรงม้าสูงสมรรถนะสูงนะครับ แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของระบบคลัตช์ไม่มีการพูดถึงระบบ ช่วยซับแรงที่ เรียกว่า Assist Slipper Clutch เลยนะครับ แต่ผมขี่มาด้วยความรู้สึกในการสัมผัสเองเนี่ย แปลกใจตรงที่ว่า มันเป็นการ ทดเกียร์ ที่ไม่มีการเอียดของล้อเลย ตอนแรกก็คือซับคลัตช์ช่วยนะครับ แล้วคราวนี้เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราบางจังหวะเราต้องปล่อยคลัตช์เร็ว แต่มันไม่มีอาการแบบหน่วงแบบหัวทิ่มอ่ะ ผมก็ลองปล่อยทิ้งไปเลยครับเนี่ย อ้าว ไม่มีเลย ไม่มีเรื่องของการหน่วงที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห มันดึงจนต้องสู้กับรถต้องต้านเยอะแยะ ไม่มีเลย กลายเป็นการทดเกียร์ลง เชนเกียร์ลงที่ตัดต่อกำลังได้เนียบมาก ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ระบบอะไรซับนะ ถ้าจะเป็นระบบ slipper clutch มันคือระบบ slipper clutch ที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ เพราะว่าในบางรุ่นเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกมีเสียงเอียดของล้อที่เสียดสีกับพื้นให้ได้ยินใช่ไหมแต่ใน S750 ไม่มีเลยไม่มีจริงๆเขาซับเอาไว้หมดเลย ซึ่งผมก็แปลกใจตรงนี้ว่าทำไม Suzuki ถึงไม่เอาตรงนี้เข้ามาเป็นหนึ่งในเรื่องของการโปรโมทด้วยนะครับ แต่ระบบที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดก็คือระบบ traction control นะครับ ซึ่งตรงนี้ให้มาด้วยแล้วไม่ได้ให้มาแค่เปิดกับปิดนะ ให้มาเปิด ใช้ได้ถึง 3 ระดับนะครับ ความ sensitive ของเขาก็จะ ตามตัวเลขก็คือถ้าเปิดไว้ที่ระดับ 3 เนี่ยก็คือจะทำงานไวมากนะครับ ไวถึงขนาดที่ถ้าเราขี่ด้วยการบิดคันเร่งออกทันทีเนี่ยมีการ spin ของล้อนิดเดียวเขาก็ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าระดับที่น้อยที่สุดก็คือระดับ 1 นะครับ อันนั้นก็จะลึกนิดนึง มีโอกาสให้ได้สนุกกับอาการของล้อหลังบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่สะใจอยากได้ดิบๆก็ปิดไปเลย อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ระบบเบรกที่ให้มานี่เป็น ABS นะครับ ทั้งหน้าและหลังเวอร์วังอลังพอสมควรนะสำหรับชุดเบรกชุดนี้แต่ว่าเรื่องของน้ำหนักเบรกแล้วก็การเบรกเนี่ยมัน smooth มันไม่ได้เป็นลักษณะของการแบบอดจึ๊กเบรกอยู่แบบปุ๊บปั๊บอะไรเลยนะครับ มันจะ smooth นุ่มนวลคุมง่ายนะครับ แรงสั่นสะเทือนของรถเนี่ย คือทั้งคันเนี่ยนะ handlebar ของปี 2017 ที่ผมเอามา test เนี่ยมันยังเป็นแฮนด์เหล็กอยู่ แต่ว่าปี 2018 2019 นี่เขาจะเปลี่ยนเป็นแฮนด์อลูมิเนียมแล้วเขาบอกว่ามันจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ ผมก็เผื่อใจไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวก็คงมีมือสั่นมือชากันบ้างแต่น้อย ความจริงแล้ว มันน้อยมาก ที่ผมรู้สึกว่ามันสั่นเยอะตรงไหน กลายเป็นตรงขาเบรกครับ ถ้าเราวางเท้าบนพักเท้าเนี่ยแรงสั่นสะเทือนจะน้อย แต่เมื่อไหร่ที่เอาเท้าไปรอใช้เบรกหลังเนี่ย จะรู้สึกเลยโอ้โหปลายเท้านี่มันโดน <laughs> ตีกับพือเหมือนกันนะ เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับ แรงสั่นสะเทือนเยอะสุดมันกลายไปอยู่ตรงนั้นแทนนะครับ ระบบไฟส่องสว่าง เป็นอะไรที่จะบอกว่ามัน จะ in trend กว่านี้ได้ไหม ผมหาข้อมูลดูจากตัว GSX-S 750 ปี 2019 ก็ยังใช้หลอดไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยให้เป็น LED พบว่าประสิทธิภาพในเรื่องของการส่องสว่างเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายเลยนะครับ ในระดับไฟต่ำก็ ไม่รบกวนคนอื่น แต่ไฟสูงเนี่ยมันยิงไปโอ้โหไกลมาก ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นรถที่ความเร็วสูงอะ่ะ ถ้าระยะการมองเราไม่ทันความเร็วเนี่ย เรื่องของการตัดสินใจอะไรมันก็จะ late ตามไปด้วยนะครับ นอกจากไฟต่ำไฟสูงแล้วเนี่ย มันก็จะมีไฟขอทางที่กดให้มันกระพริบแวบๆแวบๆนะครับ ซึ่งตรงนี้สวิตช์ทั้งหมดเนี่ยมันจะสั่งด้วย นิ้วชี้ข้างซ้ายนะครับ สวิตช์มันจะอยู่ด้านนอกของชุดแฮนด์เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นลูกเล่นนะครับสำหรับการปรับใช้ก็คือเรื่องของการปรับความสว่างความเข้มของจอ ซึ่งสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับนะครับ เราสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยการกดปุ่มแบบ คือไม่ต้องกดแช่ ระบบ Suzuki Easy Start ก็คือกดเข้าไปแล้วก็ปล่อยมือออกมาได้เลย เสียงเครื่องยนต์นุ่มมาก เสียงผ่านปลายท่อชุดนี้เป็นเสียงที่ คือดูไม่เกเรฟังดูแบบไม่เกเรต่อให้เราบิดเบิ้ลรอบวุ้มวุ้มวุ้มเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแบบโอ้โหห้าวเป้งถึงขนาดโอ้โห เอาเปล่าเอาเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีอารมณ์แบบนั้นนะครับอารมณ์ก็ดีอะรอบเครื่องเสียงรอบเครื่องยิ่งเวลาที่เราขี่ด้วยรอบสูงๆแล้วเนี่ยจะได้ยินเสียงทำงานของเครื่องที่มันรัว เต็มๆเลยเนี่ยได้ยินแบบชัดมากนะครับสำหรับท่อ standard 750 ซีซีที่ให้แรงม้าสูสีกับตัว900 800 900นี่โอ้โหมันไม่ธรรมดานะถึงว่าจะ750ก็จริงเนี่ยแต่ว่า output ที่มันออกมานี่ เราได้อีกผมรู้สึกว่ามันเป็นรถ naked ที่ ลมปะทะตัวคนขี่น้อยนะ คือมันเหมือนกับไม่มีส่วนที่จะมาช่วยแหวกลมอะไรให้เราเท่าไหร่เลยในส่วนของหน้ารถแต่ เรื่องของการออกแบบตัวรถตั้งแต่หน้ารถจนถึงถังน้ำมัน มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นก้อนเดียวอ่ะมันทำให้เราอยู่ในเชฟที่ กลมกลืนไปกับตัวรถมั้งมันก็เลยรู้สึกว่าต่อให้ขี่เร็วอ่ะขี่แบบความเร็ว140 150ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโดนลมดันน้อยอ่ะมันไม่ต้องขี่สู้กับลมเยอะนะครับ ก็แปลกดีดีไซน์เป็นดีไซน์ที่แบบ aero ใช้ได้นะตัวนี้ส่วนเรื่องความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับรถ naked ไม่ค่อยจะมีปัญหาอยู่แล้วตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำแผงหม้อน้ำเบ้อเร่อเลยนะครับถังน้ำสำรองเนี่ยก็จะไปอยู่แปลกนะไปวางใกล้ๆกับปลายท่อไอเสียใต้รถนะครับก็มีแผงกันความร้อนให้แล้วแหละความร้อนที่มันมาถึงเราเหรอครับก็ อยู่แค่ใต้ครึ่งแข้งลงมาถึงข้อเท้าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับ เหนือนั้นขึ้นมานี่ไม่ถึงเลยเพราะว่าชุด mini fairing แล้วก็ช่วงของถังน้ำมันอะไรมันบังเอาไว้หมดนะครับในช่วงบ่ายๆของวันที่แดดจัดๆอันนี้รู้สึกอยู่บ้างครับสำหรับราคาค่าตัวที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับก็ 377,000 บาทนะครับนี้ถือว่าเป็นอีกตัวที่ผมว่าคนที่ชอบรถ สไตล์ขี่ง่ายในรอบต่ำถึงปานกลางตามเพื่อนได้ในช่วงของการทำเวลาความเร็วสูง ตัวเนี้ย น่าสน ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวครับขอบคุณบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัดนะครับสำหรับการเอื้อเฟื้อรถทดสอบให้เราได้นำมาทดลองแล้วก็สะท้อนความรู้สึกสู่ผู้